เลือกได้เลยครับชอบเนื้อแบบไหน ปูแบบไหนนะครับสวัสดี FC ทุกคนนะครับผม
อ่ะโอ๊ย ไงค่ะตัวนี้
โอ้สวัสดีค่ะ
มา
มาดามดูไบ มาดามดูไบ
มาดามดูไบ
ดูไบ
เออ
หนูถ่ายเด็กตรงนี้ลงมานี่เลย
อ๋อ
ถ่ายได้ถ่ายเยอะๆเลย
ครับผม
มาดามมาเลยวันนี้
พามาอยากทุเรียนก็เลยบอกก็เลยโทรถามก่อน
ครับ
ว่ามันนี่ก็เห็นโพดว่าสั่น ก็เลยโทรถาม
วันนี้ช่องดังมาถ่ายก็เลย
นี่
ให้เกียรติช่องดัง
ร้านดังร้านดังมาแล้วนะครับ
คือเนี่ยผู้ใดมาก็มิตรบ้านร้านดัง
ครับ
ดังเนี่ยพี่บ่าว
แม่ครับร้านดังอีหลีครับร้านเจ้อ้อมนะครับ ครอบครัวใหญ่นะ
อันนี้คือพอดีหมด
กับร้านทุเรียนร้านเจ้อ้อมตลาดนัดเรือบินนะทุกคน เนื้อพอดีทานนะครับ
เอาแบบกรอบนอก
อ๋อเนี่ย
พอดีนะพอดีอันนี้ลูกค้าให้ถ่ายก็เรียกรถมารับเองพี่บ่าว
ครับ ใช่ ครับผม เอาเลย
อ้วน
อันนี้ลูกค้าสั่งในแฟนเพจนะทุกคน
อ้วนเอาลง4-5 โลไม่บอกพอดีกิน
มีครับ
4-5 โลเนี่ยหมดเลยเลือกเลย
อันนี้คือพอดีกินหมดแล้วใช่ไหมนี่
ครับ
ต้องการกลับบ้านอยู่บ่นี่
การน่าจะไม่ได้กลับ
ไม่ได้กลับ
ไม่มีคนดูแลบ้าน
ไม่ได้ไม่มีใครอยู่บ่เขากลับบ้านมาก่อน เอาวัดอยู่ใส่
รับพรรับพรรับ
รับพรก่อนครับผม
อ๋อ
เป็นมะแพรครับ สาธุสาธุนะครับผมขอให้ช่อง YouTube ปังๆนะครับมีผู้ติดตาม ล้านซับ10 ล้านซับ100 ล้านซับไปเลยนะครับปังๆนะครับทุกคนตอนนี้ลูกค้ามาแล้วนะครับ ลูกค้าติดตามในแฟนเพจแล้วก็ในช่องทาง YouTube นะทุกคน วันนี้มีทุเรียนหมอนทองระยองนะครับ
อ้วนทั้งนั้นเลยนะ
กิโลกรัมละ250 บาทนะทุกคนร้านเจ๊อ้อมนำมาดูวิธีการปอกของเจ๊อ้อมกันนะครับ เจ๊แกปอกเก่งมากๆนะทุกคน
เอากรอบนอกนุ่มในใช่ไหม กรอบแบบไหน ไปกรอบแบบปอกเองไม่ได้เนี่ยนะคะ น้อง ได้หรือยังของหนูเลือกได้ยัง
เลือกได้เลยครับ
โอเคเสร็จแล้ว
ชอบภูแบบไหนเลือกได้เลย
ลูกเดียวชมไว้เดี๋ยวลูกค้ามาเอาเองลูก
ลูกเดียวเหรอ
ไหนดูลูกไหนคนสวยมายกมา ป้าผู้ใดอ้วนๆน่ะ
เอาเนื้อแบบไหน
ไฟเสียเอาตัวนั้น
แม่มันมีลูกไหนสรุป
หนูลูกนี้หนูลูกนี้ บอกแล้วนั่นบอกว่าแก เอาลูกนี้แกะ
ครับ
นั่นบอก
5 โล5 โลกว่า
โอ้ยนี่แข็งแข็งลูกค้าเอาไหมเอาไหม
แข็ง
แต่ดูไหมเก่งลูกมันแข็ง
เอาไหม อันไหน เอาได้ก็ได้แม่ค้าเรียกมา
เอาได้จ้ะเพราะเป็นอย่างจอบเบิ้งได้
แม่ค้าเรียกมาลูกหนึ่ง
อุ้ยลูกค้าเรียกมาเลย
อันนี้
จ้าจ้า
ใช่
เอาพี่ดำไปหยิบลูกนู้นมาจอดลูกค้าดู
เป็นเม็ดนะ
นี่เดี๋ยวมือพี่เบาหน่อยดิ
ได้ป่ะครับ
พี่เบา
ครับ
อ้วนดีอยู่
นี่830 บาท
อ้วนนะลูก
โอ้
เกือบ1 กิโลเลย วันนี้มีโปรโมชั่นนะครับจาก 1,200 บาท
ลูกนี้ก็สวย
นี่1 กิโล
นี่ก็สวยใครเอาก่อน
เอาลูกนั้นก็ได้
ลูกนี้ก็ได้
แกะเลย ไหน
ลูกนั้นลงชิมนะ
เอาหนูชิมดูตรงนี้ยังไง โอเคแกะเลยค่ะ
นี่หนึ่งลูก
เลย FC จากบูไดนะพี่บ่าวเอาดีๆนะ
อ๋อครับผม
มาดามมาเอง
มาดาม
5 โล 8
ดูไบนะครับ ขออนุญาตนะครับผมขออนุญาต
ทำ
<laughs> อันนี้ก็สวยแล้ว
1,450 บาทครับ
ที่
คนก็มีราศีแอบมายังไงเขาก็รู้
ใช่ใช่ครับ
ดูชื่อด้วยนะกันตนานะ
ว้าวคุณอะ สมกับคำล่ำลือที่มาไก่
830 บาท
ตลาดจะเปิดแล้ว
เรียบร้อยขอบคุณมากครับ
กล่องม่วง
<laughs> แมนแมนครับบอกง่ายครับ
แชร์คลิปบ่อยๆเดี๋ยวก็เป็นเอง
ครับ
โอ้ยแชร์มาตั้งหลายปีแล้ว
ชนะ ครับ
ขอบคุณค่ะ
ยังไม่เป็นเลย
แชร์อีกแชร์อีก
ต้องซื้อไปปอก ต้องซื้อไปร้องปอก
แชร์มาหลายปีแล้วยังไม่เป็นเลย
อ้าว ลาล่าลูกค้าเรียกมารับเหรอก็ปอกก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวปอกตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
มารับของคุณอะไรครับ
รอบสองแล้วเนี่ย
อันนี้ลูกค้าเรียกมาเอง
อ๋อ
มีชื่อ
บ่มีซื้อ
มีเบอร์โทร
เบอร์โทรเบอร์โทร ส่งไหนส่งไหน
อ่อนนุช
อ่อนนุช
อ่อนนุชใช่ไหม ลูกค้าเรียก
เห็นหน้าคนขายนี่รู้เลย
อ้อมเจ๊อ้อม
<laughs> แต่ฟังรุ่นก็ได้ครับ หรือยังไง
ร้อนไหม เดี๋ยวปอกลูกนี้แล้วปอกให้แป๊บเดียว
อ๋อ
ติดคิวอยู่ลูกนึง
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ลูกนะ
ยังไม่ได้ปอก
ไปคิดซิว่ามันร้อนเนี่ยถ้าคิดว่ามันร้อนมันก็ร้อนดิ
<laughs>
คิดว่าเราอยู่ในทุ่งหญ้าทุ่งหญ้าสวรรค์มันจะเย็นเลย
ถ้าร้านเรียกก็เสร็จสับแล้วมาถึงไม่ต้องรอไงนี่ลูกค้าเขาเรียกมาเอง
อ๋อ
ไม่เป็นไรแป๊บเดียวเอง
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
เดี๋ยวอ้อมแกะแป๊บเดียวครับ
ปอกกันยาวๆครับ เพิ่ง เปิดร้านมาลูกค้าก็ลุมเลยนะครับเนี่ย
ไอ้สงกรานต์ที่มาเอาเมื่อบ้านเนาะ
นี่
สงกรานต์
จัดไป
ครับ
เปิดอยู่บ่ 11
อย่าให้เสีย เปิดทุกวันมาเลยมาเลยเจ๊อ้อมยังไหวมาเลย
11
เต็มถาดเลยยกให้มาดามหน่อย
ครับ มา จัดอีก กี่ลูกป่วนนะครับสวยๆเลยมาดาม
อันนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
อันนี้หนึ่ง
อ่ะลูกนี้
เอาอีกลูกนึงเดี๋ย
อ่ะเดี๋ยวแกะให้ลูกค้าแป๊บนึง
ลูกค้าก่อน
วปอกให้
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
นี่ครับโอ้โหมาดูลูกนี้ครับ อันนี้ออเดอร์จากแฟนเพจ
โอ้ยยังไง
ร้านเจ้อ้อมตลาดนัดเรือบินนะครับภูใหญ่ๆจุกๆตามสโลแกนเลยพี่
ฮะ
จ้ะอันไหนก็โอนได้โอนได้หมด
ถ้าโอนเข้าของผมเลย
<laughs>
เข้า
ไปเท่าไหร่
1450
ทำไมไม่โทรมาสั่งไว้อ่ะ
ฮะ
ทำไมไม่โทรมาสั่งไว้
โอ้ยขอบคุณมากห้องมากินก่อยอยู่ห้องเมื่อกี้นี่ก็
อ๋อ
ไปชวนมาบอกอยากกินทุเรียนมาสั่นก็
จริง
ครับผม
บอกโอ้ย
เอาไปแบบนี้ดีกว่านะแต่เมื่อกี้ไปล้นกล่องเลย
อยู่ตลาดเรือบินนี่
แล้วแต่ลูกค้าเขาบางทีเขาก็อยากไป
อ๋อ
โดนหนามเอง
<laughs> เราอยากไป แกะ
ก็ได้กลับไปเบิ่งในเฟซไปเห็นไรกับปวดอยู่บ่
อืม
ย่านว่าไปเที่ยวทะเลไปหากินข้าวนอกบ้าน
ไม่ใช่จริงครับ
ไปเล่นสาย
เอาไม่ได้ร้านไปใส่
ใส่แผนนั่นแหละ
เข้ามาหา
ลืมหลานบ่เห็ดทุเรียนเราลืมหลานโอ้
<laughs> ก็เป็นเงียบๆไปท่าน
ย ใครมาใครมา
ใครมาตุ๊กสดใครมา
อ่า
ป้าเริงมา
ฮัลโหล
เนี่ย จำได้ไหม
เอ๋ ป้ามาแล้วป้านึกว่าหนูไม่มา
<laughs>
ออกมาเร็วออกมาเร็วออกมาหาป้าเร็ว
พี่บ่าวกรอบนอกนุ่มในไม่เอานิ่มนะลูกนี้นะ
นี่กรอบ
ร้องไห้กับป้าหรือเปล่าวันเนี้ย
พอดี
มือพี่บ่าวเรียกให้
ป้าจะกลับแล้วนะ
ครับ
นะเนี่ย
เนาะ
ป้าเริงกลับแล้วนะ
เนื้อพอดีทานเลยเนี่ย ก็
เฮ้ยวันนี้ราคาถูกลงนี่หว่า
ใช่ใช่ครับ
ถูกเหรอ
ตอนปีแล้วมัน228ไม่ใช่เหรอ
25นานแล้ว อันนี้สองคู่นี้ซีนไปลูกเดี๋ยวทับกันเดี๋ยวมันช้ำ
ส่วนปลาเริงไปด้วยนะโตกินกลางบอกปลาเริงเนี่ย พี่เปรมพี่ชายเพื่อนพี่เปรม อยู่บ้าน
FC แมน
คอยเบิ้งตั้งแต่เขาอยู่ดูไบแล้ว
มาจากดูไบคุณมาแมนมาครับนะ
คุณนายปูใดยี่หลีได้เนี่ยหนูไม่ได้ว่าเล่นด้วยนะพี่บ่าว
แมนแมนครับ
เอาพี่บ่าวว่าหนูว่าเล่นติดแล้วนะ
ว้า ขออนุญาตนะครับเนี่ย
คุณนายปูใด
คุณนายมาจากดูไบเลยทั้งสองคนเลยบอสนะ
สาม
ทั้งสามเลยโอ้
คนนั้นบ่แม่นคนนั้นสหรัฐอเมริกาบอกคนนั้นน่ะ
อันนั้นยูเคค่ะ
คือดี
ยูเคนั่นแหละ
ว้า
ลูกเรายังงามงามปะนางแบบลูกเราน่ะเป็นดารา
ครับ
ลิลลี่น่ะฝรั่งน้อยน่ะ
ลิลลี่ลิลลี่
นะ หมาไก่
ลูกก็งามผัวก็รอคอยจะพ้นนะผัวแล้ว
<laughs>
ดีแล้วก็วางมัน มาไหนนู่นไหนต่อ
มาหน่วยไหนครับมาเนี่ย
เอาได้แล้ว
มันจะเป็นเนื้อแบบไหนคะ
ว้าว
เดี๋ยวจอเบิ้งค่ะจอเบิ้งว่า
ครับเลือก ชอบเนื้อแบบไหนบอก
แบบกรอบนอกนุ่มในอย่างเงี้ยค่ะ
กรอบนอกนุ่มใน
หรือว่าเอาพอดีกินก็ได้
คุณนายคุณนายคุณนาย
บอกว่านี่แข็งลูกค่ะ
แข็ง
เอาไหมเนาะ ดูมานี่บ่มันนี่จะนับได้อยู่ อันนี้ค่ะจอแม่ด้วย
อ๋อเลย โอเค
หมอวางบนฝากล่องเลยลูก พอดีลูกค้ามาพอ
อันนี้สุกพอดีเหรอคะ
จ้า
ได้ไหม
ค่ะได้ได้ได้ค่ะได้
หวานหวาน
ครับถ่ายรูปในโทรศัพท์เครื่องดำ
ฮัลโหล
ถ่ายเราแล้วเนี่ย
เดี๋ยวอยู่
ถ่าย
สี่เนาะ
ถ่ายให้แกด้วย
ตรงนี้มันกลมเนาะ
กลมมากค่ะ
นี่นี่นี่
จริงๆเขาเป็น FC อยู่แล้วแล้วก็ มากลมตรงที่ว่าเขาอยู่บูไดแล้วก็ ตรงที่ว่าเราเป็น เพื่อนกันเขาไม่รู้ว่าเพื่อนเราก็เป็นมาดามโลกมันกลม
เออ <laughs>
เอ้าหนูมาหอหนูเห็นหน้าแบบหนูว่าเอ้า
แม่นบอก เอ้า เจ้าว่านี่เอง
เอ้าดิ
ครับ
นานเจ้าว่าไม่อยากเปิดตัวเลย
<laughs>
แต่โลกมันกลม
สวยมาก
เหลางามมา
ใหญ่ม
วัว
ลูกค้า
าก
ร่วมนี่นะเพื่อน
เอาวางไปลึกๆ
นี่
ดีอีก2หน่วยครับแล้วเอาอีก
แต่เจ้อ้อมนี่แหละลำบากกว่ามูน่ะ เพื่อนเจ้อ้อมก็เป็นคุณนายหมดแล้ว
<laughs>
5 โล 4
เท่าไหร่คะ
1,250 บาทครับ 1350ครับผม น่าจะ รอรวมยอดแล้ว
เอาไปจากน้อยน่ะเอาไปเท่าไหร่นะ เท่าไหร่ 350ถูกไปซื้ออีก
ซื้อไปอีกเออใช่ใช่
โอ้ยคุณนายเขาก็ว่าถูกแล้วเนาะ
เอาอีก
มาสะ
อะไรเนี่ยบอกว่าชอบกินทุเรียนซื้อตั้งสามลูกนู่น
เออ ใช่เอาไปอีกครับหนึ่งลูก
สามลูกอะไรคะ
เป็น
นี่ก็มันก็ลูกใหญ่เนาะ
ต้อง สามคนสามลูก
ลูกกูบอก
<laughs>
แอฟก่อนมา
ลูกค้ายังงงในสายตาตัวเองอยู่ลูกค้ายังบ่เชียร์อยู่
อืม
ลูกค้างงอยู่
อืม
ลูกค้างงอยู่ว่าโลกมันกลม
อืม ใช่
นั่นน่ะ
ไม่คิดเลยว่าจะได้
ไม่คิดเลยว่าจะเป็นเจ๊อ้อมคนนี้แบบอึ้งอึ้งอยู่ไง
เออ ใช่
คิดว่าเป็นคนอื่นที่เราไม่รู้จักกันอะไรเงี้ย
เพื่อนของเพื่อน
เพื่อนของเพื่อน ใช่
อันไหนลูกเพื่อนมาอยู่ไหน
เรียบร้อย มาเลยครับมาฝั่งนี้เลย
ลูกค้ามายืนในร่มก่อนก็ได้จ้า
ครับ
บ่มีหมาจ้า หมาไว้บ้านแล้วโอ้ยลูกค้าก็ได้
ว่า
ลูกค้าก็แซวแห้งเลย
ย่านมากัน บ่มีบ่มีครับ
มายืนทางในก่อนลูกค้าเจ้าก็ไม่ยืนตากแดดเจ้าสีดำเด้โอ้ยผิวเจ้าสวยมันนะเจ้าช้างกล้าไปยืน
มาครับ นะ
เอาทุกปี
ตากแดด เอาไปไว้บ้านแล้ว
เออ
ก็ดีแหละบัวมันมาแล้วมันเอาไป
เอาครับส่วนคลิปนี้ว่าบ่าวนิพนธ์ก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ
250